ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้นะคะพวกเราก็จะไปเที่ยวกันค่ะ
เย
เย้้
แต่ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้นะคะทำให้เราต้องออกมาเที่ยวทิพย์กันเถอะเนี่ยหลายคนก็จะรู้เลยว่าเราจะไปเที่ยว
ถูกต้องค่ะ
เย้
ไหนนะคะ ดูคนข้างล่างดิฉันนะคะ ก็รู้เลยนะคะจะไปเที่ยวไหนกัน โอ้ดู costume แต่ละคนนะคะ โอ้มีพร้อมมาก
ขึ้นรถ
คนขับรถคะเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะวันนี้
ไปเออไปชะอำ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่าวมะนาวค่ะ
เอ
เออ
อ
ค่ะ
ถูกต้อง
นี่ค่ะขับรถทิพย์นะคะ ผ่าน Google Maps นะคะ
ไปด้วยในตัว
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะเนี่ย
นี่ค่ะ search อ่าวมะนาวนะคะ จะเจอในกรุงเทพงงมาก
เออ
เออ เอ้ยเออ
เออ
ไม่เห็นมะนาวสักลูกเลย
ไม่ชัดเลย
โอ้โห
เออเอ้ยชัดแล้วค่ะ
เออเธองงไหมชื่ออ่าวมะนาวมันมาได้ยังไง
อ้าว
เนี่ยลักษณะของอ่าวเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ มีรูปทรงคล้ายมะนาวเลยแต่ฉันก็มองมาเห็นเอ๊ะมะนาวตรงไหนวะ
มะนาว
เออมะนาว
มัน
ยังไง
ตรงไหน
เป็นแบบครึ่งครึ่งหรือเปล่า
มะนาวครึ่งซีก
โอ้มัน
มันต้องมี
น่าจะแบบผ่าแล้ว
เป็นแบบเปลือกไง
เราจะลองลงเข้าไปดูว่าที่ที่จริงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
เย้
เธออยากอยู่ตรงไหนกัน
ขออยู่บนเขาภูเขาได้ไหม
อยากไปอยู่บนโขดหินอันนั้น
อยากอยู่บนภูเขา ขอถ่ายรูปเช็คอินหน่อยนะคะ
เออเต้นเออทูฟีนะเชีย
ขอบคุณค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ ถึงแม้แดดจะร้อนมากๆ
โอ้ยช่วยด้วยจมน้
จริงค่ะ
ขึ้นมาก่อนค่ะเพื่อน เดี๋ยวเอาผ้าโยนลงไปนะคะ
ำนางมีบานาน่าโบ๊ทให้เล่นด้วย
ไป
โอ้ค่ะรออะไรอยู่ล่ะคะ
ไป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 
เออ พร้อมไหมคะ
เย้
พร้อมค่ะ
ไป
ไปค่ะ
โอ้ยหัวปิ้วโอ้โห
โอ้ยจะล่วงแล้วเราจะล่วงแล้ว
หัวปิ้ว
เล่นทะเลกันอิ่มหนำใจแล้วใช่ไหม เราลองไปเที่ยวที่อื่นกันดูไหม เอ
ใช่
อ
ใช่ค่ะ
มีที่ไหนแนะนำมั่ง
ที่แรกเนี่ย
ว้าว
เป็นด่านสิงขอนั่นเอง เพราะว่าสถานที่นี้มันเป็นแบบสถานที่ช้อปปิ้งที่เหมาะกับพวกเรามากเนี่ยประจวบคีรีขันธ์ใกล้กับประเทศพม่าเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ก็คือแบบว่าที่เนี่ยจะเป็นแบบแหล่งตลาดที่แบบว่าทั้งสองประเทศเอาแบบเอาของมาแชร์ร่วมกันมา
ว้าว
โอ
ขายกันแลกเป้ลี่ยนกันของกินน่ากินน่ากิน
อุ้ยของกิน
นี่ข้างในก็จะแบบมีร้านมากม
โอ้ my
โอ้
าย
god
โหตะกร้า
อุ๊ยสันสานน่ารักอ่ะ
ว้าว อยากได้กระด้งอ่ะจะได้เอาไปบิน
โอ้เธอเป็น
เฮ้ย เป็น
คนนะ
เป็นผี
ผีเสื้อ
ผีสาว
อืม
นี่นะคะนี่
อุ๊ยนี่ไงต้นไม้
ต้นไม้
ผีเสื้อก็ต้องเหมาะกับต้นไม้ดอกไม้ต่างๆ
อุ้ย
ว้า
เธอ
ว
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
นี่ อืมนี่
อุ๊ยอยากได้รถอ่ะ เขาขายปะคะเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขามาจอด
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวเขามาจอด
อุ๊ยอันนั้นมันใหญ่ๆอ่ะ อยากได้คู่ใหญ่ๆอันนั้นน่ะ เอออันนั้นแหละ
เอาไว้ใครใส่ก่อน ซื้อของเสร็จแล้วเราก็จะแบบไปเที่ยวกันต่อกับอีกที่หนึ่งค่ะ อุทยานเขาหินเทินเธอ เธอฉันต้องให้
หินเทินอุ้ย
อุทยาน
เธอเห็น
ฉันไม่เคยได้ยินเลย
เขาหินเทิน
ใช่เป็นนี่
แล้วจะได้ตังค์ไหมอะหินเทิน
ไม่ได้หรอก
อ่า
เราได้แค่ return
ว้าว
ไปค่ะเที่ยวเที่ยวต่อดีกว่า
ส่งด้วย
แถวนี้ไม่ไม่มีคนถ่ายรูปเลยอะเราค่ะ search Google
เดี๋ยวนะ
นี่เธอมันจะเป็นอย่างนี้นี่หินมันจะแบบ turn turn
โอ
โอ
กั้นอันนี้มัน
อุ้ยสวย
้
จะเป็น
นะเนี่ย
ก้อนที่แบบใหญ่ที่สุดเธออันนี้จะเป็นอันนี้
นี่มัน เหมือนที่อังกฤษหรือเปล่าอะไรหินที่เขาไปตั้งตั้งตั้ง
โอ้โซนฮิสเอออันนี้เป็นธรรมชาติสร้างเอ้ง
โอ
เกิดมาจากธรรมชาติเหรอ
อุ้ยเลิศมากประเทศไทย
แล้วก็จะมาที่ก่อนที่สุดท้ายที่เราจะไปเที่ยวกันก็คือเขาล้อมหมวกนั่นเองเนี่ยอ่าวมะนาวก็อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นี่เองแต่ว่าทางขึ้นอ่ะจะขึ้นมายากหน่อยเพราะว่าจะมีช่วงปีนเขาด้วยนิดนึงเออเราก็จะมา
โอ้สวยมาก
อุ้ยมันท้าทายดีจัง
พอขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นวิวสวยๆอย่างเงี้ยเธอ
จริง โหเห็นวิว
สวยม
เออ
รอบเลยนะน่า
าก
สวยมาก
ของแบบนี่ของทั้งอ่าวมะนาวแล้วฝั่งนี้เป็นอ่าวประจวบกับเธอ
คุ้มค่า
โอ
ที่นี่ไม่ได้มีแค่ป่าป่าเขาธรรมดาเธอมีแบบสัตว์ด้วยก็คือค่างที่นี่มันมี story เธอเธออย่าพยายามอยู่ใกล้ต้นไม้สูงเพราะว่าค่างจะฉี่ใส่เราค่ะแต่พอขึ้นมาแล้วมันคุ้มไงเธอมันคุ้มกับที่เราปีนขึ้นมา
้ ว้า อ๋อนึกว่าคุ้มกับที่ถือปืนฉี่
คุ้มกับที่โดนฉี่ใส่
เออ
เห็นบอกหิวกันใช่ไหม
ใช
ใช่
ใช่
่ใช่
แล
หิวแล้
ว
ไม่ไหวจะหมดแรง
ว
เดี๋ยวฉันจะไปหาที่ที่หนึ่งค่ะทุกคนต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน
แล้วเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยเราจะได้กินปลาหมึกสดเหรอ
โอ้
ซาซิมิ
เหรอคะ
ใช่ วันนี้ฉันก็จะพามาแบบให้ทุกคนตกหมึกก็คือแถวๆเนี้ยมันเป็นแบบที่ที่แบบเขาตกหมึกกันเธอแต่แล้วว่าสูตรใครไม่อยากตกแบบพวกเรานะเห็นตรงฝั่งอ่าวประจวบไหมตอนกลางคืนนางจะ
โอ้ my god
อ่ะฮะ
แบบมีตลาดมีร้านอาหารแบบซีฟู้ดเปิดเยอะแยะมากมายเลยสามารถไปทานได้เออ
โอ้ อ่า
เลิศมากมาก
โอ้ย สุดยอด
เนี่ยเธอวันนี้เป็นไงบ้างเที่ยววันนี้กับอ่าว
สนุก
สนุก
มะนาวแล้ว
มาก
มาก
ก็
คือเราอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวแบบนานมากแล้วแบบเธอชวนเรามาเราก็แบบดีใจขอบคุณมาก
ใช่เห็นแบบว่า
ซาบซึ้ง
อยู่แต่บ้านแบบว่าเงาเงาไม่มีอะไรทำก็แบบชวนทุกคนมาเที่ยวด้วยกันวันนี้พวกเราทั้งห้าคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่
เช่น ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ